เวลาเป็นโดโดจะได้ทำถูก
เราเราอยู่ด้วยกันนี่แหละปลอดภัย
quest เสร็จยังอ่ะ
คุณมิ คุณมิโตกิครับคุณมิโตกิอย่าเพิ่งไปครับคุณมิ
ครับ
คุณเป็นอะไรอ่ะคุณคุณมีโลอะไรครับคุณมิโตกิ
เราเป็นเราเป็นห่านประเภทที่ว่าทำ quest แล้วได้ตังค์
อ๋องั้นอย่าอยู่เลยครับ
อ้า
โกรธคุณแล้ว
ตรงไหน
เพื่ออะไร เขาจะฆ่าเราทำไม
เมื่อกี้มีคนเดินออกมาสองคนจากโรงงาน
เออเมื่อกี้
คือคุณเปาคุณยูนาค่ะ
เอาละ
อะไรอะไรใครใครสาวเราคุณคุณมาโทษอะไร
มิโตกิก็เลยบอกว่าเขาเป็นห่านประเภทที่ว่าอ่าถ้ารอดแต่ว่า ตังค์แล้วคุณเปา
เอายูนาไปก่อนนะ
ก็อย่าอยู่เลย
เอายูนาไปก่อนนะ
ไม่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 คุณ
แล้วคุณเปาผมจะเป่าสมองในเกมตัดไป
บัดดี้บัดดี้ผมแล้ว
นายอำเภอเป่าเลย
โอ้ไม่ why me why why
นายอำเภอเก็บเลย
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ทำไมอ่ะ
ทำ quest แล้วได้เงินได้เหรอ
ทำไมอ่ะเขาอยากได้ตังค์อ่ะ สัตว์เลี้ยงเขาให้ตังค์แค่ห้าเองนะ
ตัวนาโทษ
โหดร้าย
มันเร็วกว่า โอ้โหเป็นเป็นเป็นเป็ดโคตรแบบโอ้โหใจประซิวปาดหน่อยดิเป็ดฮัลโหลโอ้โหไม่ไม่โอ้โหเป็นเป็ดที่แบบอืมโอ้โหเป็นเป็ดที่แบบไม่มีเชิงเลยโอ้โหก็อยากปาดนะครับอยากตายอะครับโอ้โหอยากนอนโรงพยาบาลโอ้โห
เอามาล่ะ
ไอ้
เอามาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะมาดิ
สักฝุ่นปะล่ะสักฝุ่นปะล่ะ
เอาเลยปะล่ะมาดิ
ก็มาดิ
ก็มาดิก็มาดิครับเอาเอามา เอาเปล่า
เอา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 ถ้าอย่างนั้นคุณเป็นอะไรอ่ะคุณคุณบอกโลคุณมาดิ
ห่าน
อ่ะ ห่านอะไรอ่ะครับ
ดิสซิอะ
ห่านบินกินหญ้าครับ
นั่นแหละห่าน
แล้วคุณมาทำอะไรคุณสาวระวงคุณอยากมีประเด็นกับผมอีกคนก็มาดิคุณสาวระวงกลัวที่ไหน
เนียนไหมอ่ะหรือว่าไม่เนียนอ่ะ
เชียร์เหยี่ยวเฮ้ยใครวะ
เย้ชนะครั้งแรกเย้เย้
ห่านทำไมไม่หนักแน่นเลยวะห่าน
ขอบคุณครับที่โบที่ฆ่าผมอะขอบคุณมาก
ปาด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 